ขาแล้วไหม อันแม่นเห็ดหรือแม่นขาเห็ดหรือขาอย่างนี้พี่น้อง
โอ้ย
ไปครับผม เอาเรียนไปยังอีกพี่น้องพาดครับ ปื๊ดพี่น้อง
กูมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เออ
ไอ้ก้อนนี่ไอ้ก้อนนี่
ปื๊ดเอาบ่ท่านไปใส่พี่น้อง
เฮ้ยเกือบมันย่างหนี
เออขาแล้ว เมืองขาเพิ่นเด้อพี่น้อง
ไอ้ก้อนเฮ็ดมึงเขา
อ้า ข้าว
อ่ะเดี๋ยว
โอ้ขายาวๆพี่น้อง สามดอก จุ่มกันเลยพี่น้องเอ้ย เพิ่นอยากจะเป็นนี่เนาะเป็นเป็นดิน
ดินค่ะ สามจ่าสามจ่า มา
ไปเบิ่งน้ำกันครับผม
บ่าวกอบนี่ลีลามึงเนี่ย
เอ อพี่น้อง เจ้าเปียวเจ้าเฮ็ดหยังอยู่บ้าน
เบิ่ง เบิ่งซอย
โอ้พี่น้องไปเบิ่งกันนะ
เลี้ยงเป็นแถวสายไล่ไปนักเรียน
มันคือฟ้อนคือเต้นคือแท้
ทำความเคารพคุณคร
ปาดพีู่น้องเอ้ยเอา
ค่ะ
โอ้พี่น้อง
เสื่องยอดเขางา
เอ้ยพี่น้อง
มๆ
ปาดไข่ละโงกครับผมเบิ่งไข่นี่คน
นี่แหละพี่น้อง
<laughs> สำไข่ฮานโอรสพี่น้องเอา
โอ้
เกียบเหยียบพี่น้องเอ้ย สวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านครับผมแล้วก็ผู้ชมทุกๆคนเด้อพี่น้อง วันนี้มาพ้อกันกับก๊อฟสายลุยแล้วก็สาวเปลวอีกเช่นเคยครับผม
สวัสดีค่ะ
วันนี้ก็ยังอยู่ที่เดิมเนาะ ยังอยู่หม่องเก่าครับผม
ค่ะ
ยังอยู่แม่ฮ่องสอนอีกคือเก่าครับผมเอาจังได้กับไปรุ่นไปชมน้ำกันเด้อพี่น้องว่า ก๊อฟ บ่าวก๊อฟกับสาวเปลวสิได้หลายบ่เนาะมื้อนี้เนาะ
ค่ะ
สิได้เฮ็ดหยังแหน่ก็ไปรุ่นไปชมน้ำกันครับผม
ค่ะ
ไป เบิ่งน้ำกันเลยพี่น้องเอาเดี๋ยวนี้ก็มาพอดเด้อพี่น้องหมู่หนึงครับผม
แดงจึ้งครึ่ง
ใส่ละ แม่นครับผม
พี่น้อง ตุ่มบักใหญ่
นี่ครับผมโอ้งามๆพี่น้อง ดูใหญ่พี่น้อง
เก็บเป็นนกยุงค่ะ
สามดอก จุ่มกันเลยพี่น้องเอ้ย <laughs> เพิ่นอยากจะเป็นนี่เนาะเป็นเป็นดิน
ดินค่ะ
เป็นดินเป็นนี่เล็กน้อยเนาะ
อือฮึ
เอาครับผม
สามดอกค่ะ
ยังไงไปรับไปชมน้องกันโดนๆเด้อพี่น้องวันนี้ก็บรรยากาศฟ้าครึมๆจังหน่อยเนาะ <laughs>
ดอกกบ
ปาดพี่น้อง ปื๊ดขาแล้วไหม อันแม่นเห็ดหรือแม่นขาเห็ดหรือขาอย่างนี้พี่น้อง
โอ้ย
โอ้ยใหญ่ๆเลยครับผม ขึ้นดอยมากกับพ่อเลยเนาะ
ค่ะ เห็ดผึ้งเขาขาไงพี่น้อง
แม่นครับผม
ขาเพิ่นก็อยากเน่าจังซี่
โอ้สุดยอดครับผม ย่างขึ้นอีกหน่อยนึงพ่อเลยพี่น้อง ไปครับผม เอาเรียนไปยังอีกพี่น้องพาดครับ ปื๊ดพี่น้อง
กูมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
เออ ขาเล่าไหมพี่
ดอกเดียวมันบ่อ้ายนี่ ฮะดอกเดียวล่ะ
ดอกเดียวพี่น้องเบิ่งขาเรา
ใหญ่คักใหญ่เนี่ย
เต็มฝ่ามืออาญาพี่น้องครับผม ไปครับผม
ไอ้ก้อนนี่อีกก้อนนี่
เอาบ่ท่านไปใส่พี่น้อง
เฮ้ยเฮ้ยเกี่ยวมันย่างหนี
เออขาเรา เบิ่งขาเพิ่นเด้อพี่น้อง
ก็เพียเพิ่งเข้า
ขาใหญ่ๆครับผม
ขาเพิ่นอยากเน่า
ไปครับผมไปลุ้นไปชมน้ำกันเด้อพี่น้อง อีกสองหนึ่งครับผม กินข้าว
ขาใหญ่
โอ้ขายาวๆพี่น้อง ขาเงา มันเครื่องสอกผมพี่น้องขาเพิ่นไหม
เนี่ย
ป๊าดไก่ปลามือครับผม อีกสองดอกครับผมพี่น้อง โอ้ งามๆครับพี่น้อง ฝนตกใส่เพิ่นพี่น้อง ดินสินี่จักหน่อยเด้อพี่น้องเด้อ
จูมตั้งโคโม่เถอะ
เงี้ยครับผมฝนตกใส่เพิ่นเมื่อคืนเนาะ
ค่ะ
อยากมีดินจักหน่อยเด้อพี่น้องน้ำขาน้ำดอกเพิ่นพี่น้อง
นี่แหละ
ปาดพี่น้อง
ละโงกหมู่หนึ่ง
เมียนครับผม
ไข่ละโงก
ไข่ละโงกครับผมเบิ่งไข่นี่คน
จุ่ม ขึ้นมาพี่น้อง
<laughs> สำไข่หานโอรดพี่น้องเอา เอาน้ำเลยสับเดี๋ยว ไข่ยังครับผม ยังไงจูมยังไง เร็ว นั่นเบิ่งนี่ปาด ไข่เพิ่นไหม สำกับปั้นเพิ่นพี่น้อง นี่ โอ้ไข่ใหญ่เด้อพี่น้องเด้อ เออต้นนะ
ค่ะก็ไข่ห้าเหมือนเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผมนี่ครับผมดอกนึง ไข่นึงพี่น้อง
จูม
จุ่มดิเอาจุ่มกับจุ่ม
กึ่งจูมกึ่งไข่พี่น้อง
แม่น ไปครับผม
นี่ค่ะ
ไปลุยน้ำกันอีกพี่น้องเอ้ย
อ้า
โอ้ย
ย ไอ้
จุ่มกันอยู่ เอา น้ำ
ยังมาเปียง
อ่อนๆครับผม ฝนตกค่ำ ฝนตกค่ำดอกเป็นอยากจะมีดินจักหน่อยเด้อพี่น้อง
เป็นเหงาเลยเนาะไอ้เนาะ
แม่นครับผมบื้องามครับ
สามดอกมาพี่มาเอาดอกพี่อ่ะ
ยัง ใส่อีก
ว้ายใหญ่เนาะ
ใส่อีกว้า เห็นไปพี่น้องเอ้ยเบิ่งดอกแล้ว เบิ่งดอกเพิ่นครับผม ป้าดบุญนี่ บุญ
เบิ่งดอกหน่อย
ยางงามครับผม อ่อนๆอยู่เนาะ
ค่ะ
เอ้ยสวยๆครับผม ไป
งามข้างน้อยเนาะ
งาม
ไป อืมอะไรอุ้ยเห็ดดอกนี้นะ
โอ้พี่น้อง เห็ดผึ่งนกยุงครับผม โอ้ยทั้งคางนั่นบ่แม่นเห็ด
เอ
ระโงกบ่
อคือดีแท้
โอ้ นี่ครับผม นี่ นะครับผม มาเบิ่งเห็ดไข่บัดที่นี่พี่น้อง เห็ดไข่ครับผมนี่
เห็นไหม
จุ่ม พี่น้องครับ
เห็ดเข้าไข่เห็ดตะไคร่ด้วยนะ
เนี่ยเห็ดดื้อเห็ดไข่นั่นแหละพี่น้อง
คุณอีกจุ่มอู้
ตำเจียวเด้อพี่น้อง
มามามา ไอ้สองดอก
ใส่ เอ้ยพี่น้อง เบิ่งครับผมปาดเต็มพ้นเลยพี่น้อง
ไอ้ก้อนไหน
พุ่น พุ่นไข่หนึ่ง จีหนึ่งพี่น้อง
ก็สะอ่อนแหก
นี่กระบาล นี่ไข่นี่จีครับผมนี่ดอกจูม นั่นดอกจูมพี่น้องเอาน้ำ เออเอา น้ำน้ำพี่น้อง นี่ อุ้ยหอมหอมครับ
อีกจุ่ม
นี่จุ่มเลย นี่ครับผม อู้สวยๆเลยพี่น้อง ปิ่งเนาะตำเจียวเนาะพี่น้อง
หอมอือ
มาผัดกันเลยพี่น้องนี่ครับไข่นี่จุ่มนี่ เอ้ย ว้ายได้ตำหนึ่งพี่น้องได้ปนเหลี่ยวเลี้ยงเลยพี่น้องใช่ไหมไปครับผม พี่น้อง จุ่มหนึ่งครับผม
งามเลยค่ะ
งามเนาะ
สวยๆเลย
พี่น้องไปเบิ้งกันนะ
เลี้ยงเป็นแถวสายไล่ไปเลี้ยง
มันคือฟวนคือเต้นคือแท้
ทำความเคารพคุณคร
ปาดพีู่น้องเบิ้งเอา
ค่ะ เรียงกันเลยค่ะ
ดูนี่ไหมพี่น้อง
ใคร
ครับผมจุ๊บจุ๊บเอา มานั่งไปสิ เอาไปพี่น้อง โอ้จุ่มยังไงครับผม นี่ครับเนาะ
สะอ่อนเนาะไอ้
อืมสิบ่ได้แกงที่บอกพี่น้องมูล
หลบมุมพร้อมเด้เพิ่น
เนี่ยครับผม งามๆครับผมอันนี้ไข่นี่ครับผม หมุนตอนไปก่อนพี่น้อง ครับผม ข้าตวงหันพี่น้อง
งูแบบนี้หน่อยเนาะ
นี่ครับผม
เรียงกันลงมาเลยค่ะ
งามๆครับพี่น้อง
พี่น้อง นี่
จุ่มหนึ่งครับผม เหมาะพอดีแกงครับผมโอ้ขาเพิ่นแม่งอยากกัดเนาะ
จ้ะ
โบกถุงเท้าเพิ่นครับบ่เอาเด้อ ถุงเท้าเพิ่นแม่งกัดครับผม โอ้พี่น้อง
เสื้อยอดเขางาม
เฮ้ยพี่น้อง ปาด
ๆ
ย่างคักครับผม
อ่ะคู่แฝดเนาะไอ้เนาะ
เอ้ยซ้ำกันเลยพี่น้อง ซ้ำกันเลยครับผม
ดีใจแฮง เนี่ย
แต่ขากับบักไงเด้อพี่น้อง บ่ได้แม่นแต่แกงหนึ่งบนบ่สองดอกนี่ <laughs> อืม นี่ครับผมงามๆพี่น้อง
สวยๆเลยค่ะ โอ้
เกียบเหยียบพี่น้องเอ้ย
ขยับขยับขยับ
ถ่ายนี่ซื่อ
มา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 
ไว้สิถ่ายตอนสาวเปียวยัง เกือบเหยียบพี่น้องใครเนี่ยเพิ่นตาดี <laughs> อู้ย จักดอกจักไข่จักจุ่มเด้อพี่น้อง เอ้า
จะสะอ่อนนะอ้าย
คุณเด้อพี่น้องไข่นะครับผม
ถ้าแม่นจูบนี่สิตั้งเลี้ยงกันเด้อเนาะอ้ายเนาะ
สามไข่สี่ไข่ครับผม หนึ่งจุ่มสามไข่ครับผมน้ำโอ้ยบ่เห็นเลย <laughs> อยู่หลังดอกนี่ครับผม
นี่ค่ะ โอ้ ขึ้นงามเถอะเนาะเนาะ จะเป็นแฝดกันบ่อ้ายน้องกันบ่
ปื๊ดโบขาเพิ่นพี่น้อง <laughs> ยังไง โอ้ คุณบอกผู้เลิกป้าด อยู่อย่างเลิกครับผม
โอ้ย
ไม่ใช่ เนาะ
เนาะ
ไปครับผม
นี่ค่ะ
โอ้ยพี่น้อง ระโงกเหลืองครับผม
ระโงกเหลืองค่ะพี่น้อง
ป๊าดเหลืองเหลืองแจ๊ดๆเลยพี่น้องอ๋อหมูนี่ครับผม
เลี้ยงกันเลยค่ะ
นี่เลย โอ้สีจุ่มสีไข่ เพิ่นถือฝนเพิ่นอยากสิอันนี้จักหน่อยเด้อพี่น้องดิน
เปื้อนจักหน่อยเด้อค่ะ
แม่นครับผมอยากเปื้อนด้วยครับ มือมือกับเปื้อนพี่น้อง
เอาธรรมดาเนาะฝนตก
แม่นครับผม แต่ก็ฝนแห้งอยู่เนาะมื้อคืน
ค่ะ สี่จุ่มค่ะ
ไปครับผม ไปเบิ่งไปลุ้นไปชมน้ำกันอีก ป๊าดไข่บักไงครับผม โอ้ ไข่ใหญ่แท้
ไข่ใหญ่หน่อยเนาะ
แม่นครับผมไป ไปเบิ่งน้ำกันอีกพี่น้อง ป๊าดพี่น้องจุ่มนี่ไหม ยังไงครับผม จุ่มยังไงครับผม
โอ้ขาเพิ่นอยาก
นี่ครับปาดบ่ต้องเอาถุงเท้าเพิ่นครับผม เอาถุงเท้าเพิ่นหน่อยเลย ไปครับผม นี่จุ่มนึงครับผม ระโงกเหลืองครับ นี่ไงพี่น้อง
จุ่มเดียวค่ะ สามชาสามชามา
ไปเบิ่งนำกันครับผม
บ่าวกอบนี่ลีลามึงเนี่ย
เออพี่น้อง
แต่สะออน
ครับผม
อุ้ยแหม่พี่น้อง
อยู่พี่อีกสองไข่เด้อพี่น้อง
เนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ยมึงเนี่ย
ปื้อ
ของใหญ่จริงๆเลย
เฮ็ดคูรูครับผมเอา จัดการเลยบัด เดี๋ยวเดี๋ยวเอากระตามาพี่เดี๋ยวเบากอบถือไว้ให้ สิขวมกระตาสิขวมครับผม
ใหญ่หลาย
อู้ยใหญ่ๆครับผม อู้
อันนี้ได้ปะ
บ่ได้อันนั้นต้น
บ่ได้เป็นเสื้อเป็นเสื้อเน่าแล้วเนาะ
ปล่อยเพิ่นไว้เลย แม่นครับผม นี่พี่น้อง อีกแกงหนึ่งแหละครับผมนี่หมูนี่ อีกแกงแท้ครับผมเอา
ไปเป็นคนที่
ยังไง สุดยอด หักเบิ่งทรงนี่พี่น้อง
บ่หัก
เฮ้ยนะ เอาเอาใส่ตาก่อนเนี่ย
ไปไปก่อน
ใส่ตาก่อนดูเนาะ ผมครับผมเอา มึงเนี่ยมาพี่น้องเดี๋ยวอีกสองไข่ครับผมอุ้ย นี่สองไข่เด้อ เนี่ยเอาไข่พุ่นก้อนกันเลยไข่เห็นหนึ่งก้อนกันเออ <laughs> คิดถึงตีคักตีแม่พี่น้อง
เพิ่นอยู่ใต้
แม่นครับผม
เงาไฟเนาะ
มักอยู่น้ำเหงาไผ่บ่พี่น้อง
ดินซุ่ม
แม่น ก็ดินดินผุๆเนาะจังหน่อยเนาะ
นี่ค่ะ
ดินบ่แข็ง เอา ถือเลย นำเลย
พี่น้องเปื่อนมาแล้ว
พี่น้อง นี่หมุดสุดท้ายครับผมคลิปนี้เนาะ
ค่ะ
คลิปนี้เด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้
ได้สะอ่อนเนาะ
แม่นครับผมหมุดสุดท้ายครับผม ไป เฮาก็หามาได้โดนเติบแล้วเนาะ หามาได้โดนเติบแล้ว เมื่อยเด้อพี่น้องครับอยู่
เมื่อยแล้วค่ะ
เพิ่นเมื่อยแล้วครับผม จังไดก็ขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์เด้อพี่น้อง
ค่ะ
ขอบคุณทุกคอมเมนต์ครับผม
ค่ะ
ขอบคุณทุกการติดตามครับผม จังไดคลิปนี้บ่าวก๊อฟและก็สาวเปียวก็สิขอลาพี่ลาน้องไปก่อนครับผม เจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ